ได้หลายเลย
แม่น
อืม
อยู่น้ำเอง
น้ำแองก็มี
เองก็มีได้ตู้เอ้ย
ใส่เลยเนาะ
ไปไปเบิ่งซอสน้ำแองพี่น้อง
ไปเบิ่งน้ำเองพี่น้อง
เบิ่งน้ำเองดิ
ใช่เลยฮัมโอ้โมเมนลูกกบลูกกระปู
อื มดูกระปุก
น้ำเอง
นี่เด้พี่น้อง
สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราก็ได้มาหาทางไหนาน้องหนิงอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยทางแม่เพิ่นเฮ็ดหัวเนาะพ่อแม่พี่น้องหรือว่าจังใดอะไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลย เอฟ ซี ทุกคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอะทางแม่น้องหนิงแล้วก็วนเวียนไปนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องในนาน้องหนิงมื้อนี้ก็ได้เนาะมาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นคือเก่ามาเป็นจังใดเนาะพ่อแม่พี่น้องอะไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยพ่อแม่พี่น้องทางแม่น้องหนิงโดยนี่เลยพี่น้องไอ้ป้าเถอะชวนมักแตงเห็ดหัวเห็ดขังไว้เลยพี่น้องเอ้ย
ทางนี้นะใส่ข้างแล้ว
เห็ดอย่างนี้เนาะสบายดีเด้อ
สบายดี
โอ้เห็ดหยังนี่นะ
โอ้ยข้างหมักแตงนี่แหละ
โอ้ข้าวหมักแตงแบบนี้บ่
ลองเบิ่งนี่แหละเฮ็ดบ่เป็นก็สิแบบนี้บ่ที่ไหนแล้วแบบนั้นแหละคือทางหลังเจ้านั่น
เจ้าว่าสิเฮ็ดแบบไรจ้ะบ่บ่อย
ยันว่าเอาสลามมาใส่
นี่เด้เพิ่นก็ยังสิใส่อยู่เด้
นึกทันได้ใส่
โอ้ต้องใส่สลามอีก
แม่นไปสลามอีก
ม
เฮ็ดไปซื้อดอก
มีแต่หมักแตงบ่มีหมักโม่บ่
บ่มีบ่ได้ลงหมึงโม
โอ้ลงแต่หมักแตง
แม่
กำลังสิขึ้นข้างแล้วพี่น้องเลยอีกสองสามมือก็ขึ้นข้างแล้วนี่เนาะ
แม่น
นี่เด้พี่น้องงาม
ขึ้นข้างขึ้นเครือนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะ
ใส่ปุ๋ยนำบ่นี่
ได้เศร้านี่
โอ้ยังบ่ทันเปื่อยเด้นี่
ยัง
ปุ๋ยโอ
อีกจักป้ระมาณหาหกมื้อ
หาหกมือพอแล้วเนาะ
อืมเขียวอุ้มทุ่ม
จะได้
อืม
ถือว่าให้หน้าหนึ่งให้หน้าน้อยหนึ่งเด้อพี่น้อง
มันยังมันรวม
ประมาณจักมัดก้านี่สมุดว่าดำนี่
นี่นะ
แม่นไห้นี่นะ
โอ้ยหกเจ็ดมัดนี่แหละบานนี่แหละกับมัดไงวะ
อ้าว ถ้ามันใหญ่ก็หกเจ็ดมัดเนาะถ้ามันน้อยก็เป็นสิบแหละ
พุ่นแหละ
ว่าไปพี่น้องเอ้ย
อุ้ยบ่ฮอดดอกบ่บ่อย
แปดมัดใช่
เป็นงามเนาะ
กันมัดทำไรมันนี่แหละพี่น้องเอ้ยมัดมัดแล้วก็ใช้แบบนี้
เอาข้างมันมาใส่
ไปตะ เอาข้างมันมาใส่เลยเลยเลย
ไปสิแล้วอยู่ให้อยู่นะ
แม่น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 
อืม โอ้ยเฮือนหลังหนึ่งแล้วนี่โมเมนต์นาแล้วอยู่ประจำอยู่แล้วแน่นกระจำเฮือนหลังหนึ่งเลยแหละนากระจำกับเพื่อนนั่นแหละ
เฮ็ดก็ให้น้องหนิงฮดซอย
แม่น
อืมน้องนี่เพิ่นฮดอยู่บ่นี่
บัก
แม่นเพิ่นฮดซอยแม่
อื
อืม
มเพิ่นฮดซอยอยู่พี่น้อง
ไม่ไม่ติ้วซ้ำมียางนี่นี่
นี่ติดมือ
<laughs>
ไปตัดอยู่ใช้ไม้ติวนี่
รอนพูน
โอ้เพิ่นบ่ได้ห่วงบ่
ไม่น่า
หน้าพระเจ้าเนี่ยได้เพิ่น
เป็น นาเพิ่นเองเด้บ่
โอ้นาเพิ่นเองบ่
แม่น
คิดว่าไปตัดนาเขาเนาะตัดเอาพอได้พักยังนี่คือบ่ออกนี่
ว่านประกาศมันหมอก
โอ
หัวบ่
้หวานผักกาดบ่ออกต้นหอมนี่ออกอยู่ผักซีผักบัวพวกอะไรพี่น้องเอ้ยพอได้กินเนาะ
มันมี จอกแจ๊กๆนี่แหละ แม่น
พอได้กินได้
บ่บ่อยพักยังนี่บ่บ่อย
ต้นหอม
ต้นหอม
แม่น
หอมแท้บ่บ่บ่อย
หอมดมมันวะ
อื
อย่าคุจักกันเลย
กลับมาสิถึงเนี่ยก็สิขึ้นข้างแหละ
ม
อืม
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่โย ย่านอึด
โอ้ยวันจันทร์นี่ก็ขึ้นข้างแล้วบัดนี้
แม่น
มันได้กินผุยได้มันได้กินยาดี
ใส่เศร้านี่
แม่มันได้กินยาดีเลย
แม่นอยู่
<laughs> บัดเจ้าของก็มากินยาดีมาเนี่ย
โอ้ยมันก็ มันยังหักบ่ถึงแน่
โน
เอ อ
หากมันเถ่าแล้ว
ก็มียาดีอยู่แหล้วบ่บ่อยเอ้ยเจ้าของก็ได้กินอยู่หั่นแหละ
โน เจ้าของก็กินยาดีอยู่บ้าง
ถึงว่านี่แหละ
เดี๋ยวเจ้าของก็ใส่ยาดีตลอดแล้วมันก็ได้หวาน
ก็ใส่อยู่มันหนักมันบ่อยากขึ้นปานใด
มันไม่จะขึ้นมันมดแล้วก็จักมันไม่จะขึ้น
ยังบ่ใส่หลายยังบ่ได้ใส่รุ่นหลาย
อืม
ยังหากะสิเริ่มหาอีกก่อน
อื
ยาดีกะ
มโดยโดย
มันเถื่อมันขึ้นหุ่นหินมันนั่นแหละ
ฮด โอ้ฮดแล้วบ่นี่นะ
ฮดเช้านี่
โอ้แต่ตอนแรกไม่ได้ฮด
บ่ได้ฮด
โอ้ยามันบวมน้ำเนาะเฮาฮดหลายนะ
ตอนแรงมื้ออื่น
มื่ออื่นตอนเช้าก็ได้ฮดต่อคือว่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย
น้องหนิงมาแต่บ้านกับน้องหนิงฮด
อื ม
น้องหนิงฮดช่วย
เพราะว่าไม้กิ่งไม้กิ่งตอกแล้วก็เอามามีมีหมดแล้วบ่แบบนี้นะ
มีแล้วอยู่คุณ
โอ้อยู่พอตัดไว้แล้ว
ตัดไว้ ตัดไว้แล้ว
อืมเหลือแต่ว่าเฮามันเฮานี่เฮาก็ใส่อย่างเดียว
แม่นมันอยู่ได้ให้เพิ่นเฮ็ดช่อย
อืม โดยโดยพอดีช่วงค่ำๆเย็นๆเนาะอากาศแบบเย็นๆแน่น้อยนึง
พอนี่เฮ็ดให้ แม่น
แต่สบายคันแดดๆร้อนๆเนี่ยโอ้ยยันบ่ไหว
ยามแดง โอ้ย กลับมาเฮ็ดแดดนั่นแล้วแล้วมันฮ้อน ออกมาเทื่อละเก้ามันแดดก็แล่น
<laughs> ยังแล้วนะคนคนเที่ยวเข้าห่ม
เขาห่มเรื่อย
เอา แมน คนเข้าห่มเรื่อย
ค่อยเฮ็ดไปแล้วเนาะ
แม่นเฮ็ดไปมือหนึ่งได้ซ้ำหนึ่งมือืได้ซ้ำหนึ่ง
อ ม
มื้อนี้ได้ซ้ำนี้มื้ออื่นก็ได้ซ้ำนี้อ่ะนะ
อืม อ
เฮ็ดไปืเรื่อยๆ
ม โดยโดย
มื้อนี้ได้ข้างหนึงมื้ออื่นก็ได้ข้างหนึงมื้อก็ได้
แมน
แม่น
ข้างหนึงไปเรื่อยๆ
แม่น
ไปเรื่อยๆ
หลายข้าง
โอ
ข้างหนึ่งสอง้ข้างก็
นี่
แล้วไปบ่วิทย์มื้ออื่นดอกนาชิแล้วอีดอก
สบายดีสบายดีทั้งบ่
ยังไม่แล้วหรอก
แม่น
เวียงท่านน่ะ
สบายดีทั้งแม่น้ำเด้อ
โดย
อืม
สบายดีเด้อ
โดยทั้งมาบ่อยนะ
ทุกคน
สบายดีเช่นกันเช่นกัน
โดยอ๋อตึก
อืม
ผักหญ้าขาหุ่นงามมาดีเนาะ
มีงามอยู่
ทั่วหมักแตงพี่น้องเอ้ย
แม่น
แปลงอ่ะหาเฮ็ดข้างแปลง
เถือกแตง ผู้มาเบิ่งพังนี่กะ
ใช่บ่คืองามไวแท้หมักแตง
ใส่ฝุ่นงัวเผาเอา
อันนี้ของไผ่ชานี่นะ
แบบว่าบ่ได้มีอัน
เอาไม่ไปตู้นี่แหละ
ตอนเฮาถ่าย
โอ
ต้อนเฮามาเฮามาถ่ายตอนที่ว่ารอบน้องนิงโคตรน้ำตอนนั้นนั่นคือว่า
น้อยๆบ่
นิดหน่อยเนาะ
ประมาณสามนี่แหละ
ง่ายไว้ไอ้ดีอันนี้
นี่นะพอผักบัวผักหอมพี่น้องเอ้ยมักแตงมักเต้า
แต่
ทำไม้จึง
คือว่าอยู่
ยุมันขยัน
ถึงนี่นั่นถึงข้างไปแล้วอ่ะ
ถ้าเฮาบ่ได้มาอีกแจ้งอาทิตย์หนึงนี่เตรียมโตพี่น้องเอ้ยเตรียมโตเบิ่งหมากเบิ่งหยังเด้อ
มีฮอต ผักบัว โอ้
พี่น้องมือมือว่าหนุ่มไทยมานี่ยังบ่ได้เป็นใบซำนี้
แมน
ยัง
หนุ่มไทยยังมายังไม่ได้ออกใบ นี่ป่งใบหมดแล้ว มีแต่มักเต้ามักแตงพี่น้องเอ้ย สองสามไห้
เฮ็ดหลายเติบได้พี่น้อง
สำสิกิน
นั่นน้ำ
ปลูกน้ำขายน้ำเนาะ โอ้มีฮอนพออีตู
กินนี่แหละ
อันนี้อันนี้ของไผ่ตัวนี้นะ
ของแม่เราลาวเพื่อน
โอ้
นั่นก็ของไอ้น้องนิ้ง
อ
มาพรืบ่ตัวนี้
ม
ของมาพร
ของมาพรตัวนั้น
แปลว่าที่ปลูกแล้วแบบ ลองปลูกเบิ่งอะนะพี่น้อง
แม่นมีฮอนบักถั่วบักแตงพี่น้องเอ้ยสำสิกิน
หมากดกลูกดกว่าซั่นซะ
ของง่ายสิบโลกล็อกเท่าเลย
โอ้เนาะ
ใส่น้องลิงกันแล้วเฮ็ด
นี่แหละพี่น้องเอ้ยของอ้ายเพิ่นก็ได้ สวนอ้ายเพิ่นยังไม่ได้ใช้ข้าง สวนอ้ายเพิ่นยังไม่ได้ใช้ข้างแต่ว่าเฮ็ดหัว เราย่านหยังได้ข่าวย่านแบ่บ่
เจ้าน้องนี่หนึ่งเฮ็ดซอย
อันนี้ของเอ้ยเพิ่น
ตัวได้ของไอ้หนึ่งตัวนี้
ปลูกข้างหลังนี่แหละ
แปลว่าปลูกน้ำตลอดปลูกซ้อนตลอดนะนี่นะ
อืม
ปลูกใส่ น้ำออก
นี่เด้นี่เด้ ปลูกตลอดอีก
เฉพาะเข่าเพิ่นแถวนี้เฉพาะเข่าเพิ่นจะงามเนาะเพิ่นปลูกเครื่องใช้สุปีเนาะ
แม่น
ทุกปีว่าปลูกใช่นะ
แต่ว่าพุ่นเนาะ
ปุ่นพุย
คุณ
อื
คุณพ่อไหมคุยพี่น้องเลย
ม
มันก็เป็นตายได้กินอยู่แต่ว่า เฮ็ดไปแล้วดู
แม่น
ว่าอะไรเนาะ
พอได้กิน
เอาดอกของเงา
ทำบ่เฮ็ดกับบ่ได้กินว่าซั่นซะ
แม่น
เห็ดก็บ่ได้กิน
ต้องเฮ็ดต้องหา
มันเป็นหมากก่อนจังมาเที่ยวบางนี้
แม่น
หรือว่าเอาชัดไอ้ตัวเวียงนี่มาดูได้ฮะ
มาแล้วข่อย
มาโลดนะ
อะไรก็ต้องมาชิม
มันเป็นหมากมานะอยากมากินเรื่อยๆติ
แม่นมาโลดได้ดอกช้ำกินอยู่น้องนี่จ้ะ
สองส่วนสามส่วนเพิ่นเฮ็ดลามลงไปปลูกเนาะ
อืม
ทำน้ำน้ำหนองเบิดก็แม่นหยุ่มน้ำนี่ได้เนาะ
โยมน้ำอยู่ได้ใช่
หากเพื่อมันสิเบิดเบิดนี่เป็นหมากอยู่บ่
โอ้ย
เป็น
อืมปี
โอ้น้ำยังหลายเติบได้
บ่เฮิง
ปีตะเก้านี่ก็เป็นหมากบ่
น่ะเนาะ
ปีไก่ปีกายนี่เก็บจุดบ่ไหว
คำว่าเฮาสิปลูกหมากมูนี่ปลูกบ่ได้เนาะ
อ๋อ
บ่ได้มันเนี่ยเนี่ย
บกกุ้ง
ปีกายนี่ปิดบัตรชอบ ก็บ่เบิด
อืม
หมักแตงนะ
แต่
โอ้
แต่พี่น้องกายมากอะ
ได้ขายอยู่เนาะ
ยายไป
บาทละสอบยังมาเมด
อืม
บ่เบิด
ปลูกซ้ำนี่แหละ
กระปานนี่แหละ
แต่ที่แต่ว่าน้องอยู่ทางพุ่นเพิ่นเฮ็ดให้บ่เลิกเนาะ
มันหัก มันหักโลก โลกคู่คอ
ถ้าเพิ่นเฮ็ดให้
ตกตกนะฮะตกนะฮะ
เอ้าบดปีนขึ้นยังกันนั่น
ตอกขาดได้
อ้วน
บดไม้ทัง
ถ้าเพิ่นเฮ็ดให้อัน
ตอกขี้ขาดนะนะตกฮะ
มันเลิกนี่ก็ปลูกหมากมูบางอย่างก็ได้หมองตัวนี้
ลงไหมลูกลงไหมตอกขาได้ลูกหลาน
น้องเอ้ยน้องที่ว่าเพิ่นมาเอาดินนะเนาะ
แม่น
อ่ามันเป็นกับมาเยี่ยมมายามแน่มาหาดินน้ำน้องหนิงแน่
อื
โอ้มาอยู่ตลอดบ่ได้
โอ้ย บ่บอกว่าบอยก็
ม
บ่ได้ลืมดอกบ่บอกก็ย่าบ่อยๆนะจังน้อยเราสิมาลุพี่น้อง
ย่านนะบ่บอยแล้วสิมาดุนะ
บอก
แม่
บ่ว่าแต่ว่าบ่อยแล้วเนาะตัวเองเนาะ
บอกทุกคนนี่แหละมาดินน้ำน้องน้ำนู
อืม
มาเยี่ยมมาก้อยพอได้กิน
ทางน้องเพิ่นเฮ็ดหยังทางน้องนี่
โอ้
หนึ่งเข้าบ่
จักประเทศจังเลย
มันข่าวเป่าไพ่พี่น้องไอ้พวก
หนึ่งเข้าเนาะ
จักเฮ็ดจังคิดจัง
อืม เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่แหละเฮือน
เพิ่นไว้
เฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเฮือนหลังที่สามที่สอง
แม่น
เนาะ ธรรมดาพี่น้องเอ้ย
มาเก่งแท้เนาะ
อ่าธรรมดาที่ไหนพี่น้องเอ้ย
พอได้ละวัน
เอาไปเตะเตะหัวเข่าได้กินจ้ำ
ไปดีแล้วน้องนี้
แม่นแล้วเพิ่นพูดผู้ไพ่เนี่ย
อื ม
เยี่ยมนะ
น้องหนิงเฮ็ดหยังกันนั่นน่ะ ขุดกบ สบายดีเด้อล่ะ
สบายดี
อืม
ดีไป อัน อาหารเขาพูดกับปูเมื่อวานนี่บ่
แม่
โอ้
สิเฮ็ดแนวไหนนี่นะเฮ็ดเมนูหยังนี่นะ
เนาะ
สิป่นนั่นแหละ
โอ้
ป่นปู
ปนกับปู
ป่น
มาบ่อยบ่เมื่อนะมื้อนี่
ป่นปู
เมื่อคือเก่าแล้ว
ฮะ เอามาบ่อยมาเท่าไรนี่ถึกช่วงเงินมีอาหารเนาะป่นปูป่นปลาเนาะบ่บ่อย
ตุย
ป่นปูป่นปลาบ่บ่อยบ่ธรรมดา
พอแล้ว พอแพ้ตุยยังก็พอแพ้น้อยปนปูปนปลากันเลย
เฮ้เฮ้เฮ้
เราเอาก็พอแผ่นยังกินลายอยู่เนาะแผ่นเนาะ
<laughs> แมน
กินหลายเอานะ บ่ได้แล้วคำค่อยคำลงแรงแล้ว
อาหารบ้านนอกของนาเฮา
เก็บภาพบรรยากาศค่อยคำลงแรงแล้วก็
แมน
กินกระปู
สิกลับ
แมน
กระปีไปนี่ก็กินไปพี่น้องเอ้ย
แล้วพี่น้องไอ้พอแพทย์ก็ได้
แมน
แล้วก็
พอได้กินนะ กระปูกระแป้งยำหายยำนาพี่น้องเอ้ยกระปูนี่ก็คุดเลิกอยู่บ่ล่ะ
บ่ต้อง นั่นดอกพี่น้องเอ้ย ไปได้
ได้
โอ
เราเคยกิน้ ได้จากโตจะไปขุดวานนี่กระปูหลายบ่
ได้แล้ว
ได้หลายเลย
อ๋อ
แม่
อืม
อยู่น้ำเอง
น้ำเองก็มีได้ตู้เอ้ย
น้ำแองก็มี
ใส่เลยเนาะ
นะไปเบิ่งซอสน้ำแองพี่น้อง
มาเบิ่งน้ำเอง
ไปเบิ่งน้ำเองพี่น้อง
เอาไป เบิ่งน้ำเองดิ
ใช่เลยฮัม โอ้ โมเมนลูกกบลูกกระปู
อื มดูกระปู
น้ำเอง
นี่เด้พี่น้อง
ไง
ปูนะ ขาเค
หลายเติบหลายเติบ
ปูนาขาเคได้พี่น้องเอ้ย ขาลุดนะโมเมนขาเค
ปิ้งบ่
ปูนาขาลุด
ต้ม
ต้มป่น
โอ้ มันอย่างมันในยามนี่เนาะ
นั่น
มันบ่
ต้มใส่หยังต้มใส่หม้อบ่
อืม
มันครบมือเลย
ตามครบมือเด้อ นี่แหละเพิ่นว่าเนาะอาหาร
ตู้บอยว่าหยังอันนี้นะมือพอเห็น
หมกบวบ
แม่นบ่
คอยคัดหมอเพิ่นได้
อันนี้
เจ้ามาเล่นยัง
คอยคัดหม้อวะนี่
แม่โอ้คือว่าคักบ่ฮอดนั่น
เจ้าไปเล่นพลอยคัดหมอเพิ่น
โตอันนั้นเลยเด้นี่
โตสำคัญ
ไปสิเก็บมือ
ว่าสิมาเฮ็ดหยังย่องปืนบ่
บ่
เมื่อหุกกะโต
มือฮุกกระโตบ่
โอ
โอ้ขอ้งแท้เด้
บ่ธรรมดา
สุดยอดสุดยอด
พอแพ้น้อยเนี่ยบ่ธรรมดา อยากเอาเมื่อพลอยคัดหมอเขาก็อยากเอาเมื่อหุกกะโต
คือว่า
โอ้ยโฟเพด
พอแต่ว่าเฮากินแซ่บนะบ่ได้สนนำว่าอาหารดูพิชอกพิชาดอกเนาะน้องหนิงเนาะ
บ่หยอกกันชื่อ
เฮาแซ่บบ้านเมืองเฮาเฮ็ดแนวใดก็
แม่น แม่น ก็ต้องไปชวนน้ำอาหารดูเฮา
อ่า
แม่
ก็อยากอยู่แต่บ่มีเงินซื้อ
ชนได้กระปูดิ
<laughs> บ่มีโอกาสได้กิน
แม่น
ซีเรียสกันหยังอ่าก็บ่ ต้องคิดใจ
หาบ่มีอาหารหรูก็มีแต่กระปูในนานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะคือกินแซ่บคือเก่า
คอมเมนต์เนาะ คอมเมนต์ทั้งหลาย อ่าชีวิตคนเฮามันก็บ่มันหยังก็บ่แน่บ่นอนดอกมันหยังก็
จีไป
อืม
จีไปเลย
เฮาเคยอยู่แบบไรเฮามีความสุขเฮาก็เออถือว่าเฮามีความสุขแล้ว
แม
แม่น
นี่
่น
บางคนสิเอา
อาหารดูไม่ใช่
อ่าบุคคลอื่นมาตัดสินใช้ตัวเฮามันก็
บ่ได้บ่ได้เนาะ
บ่ได้เนาะแม่น
แม่น
แม่น
คือบ่เวียงเคยเว้าหั่นแหละพี่น้องแต่ว่าคนที่ว่าถ้าว่ามันบ่เข้าใจกันเนี่ยมันสิเถียงยากแหน่จักหน่อย
แม่น
แต่ว่าทางเฮานี่ก็ มาให้กำลังใจตลอดพี่น้องเอ้ย
ปูนาบ่น่ะ
บ่เคย ว่าสิ
แม่น
ปะถิ่มเพิ่นพี่น้อง
ปูนาปูนาว่าซั่น
ครบมือนะ
ปูหน้าคาเก น้องเอ้ย
ครบมันครบมือแต่ก็เว้าในใดบัดนี้
อืม
ขี่ไก่นวดขี่ไก่นวดแม่นบ่
ครบมือว่านนี่จน จังไป
อ๋
บ่
<laughs> เพิ่นให้กวด
อ
อ๋อ
วาง อันนั้น
โดยโดย
ผู้นาขาเคผู้นาขาลุด
มื้อนี้บ่ได้ไปขุดบ่มื้อนี้น้องนี่
บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
แม่น
ก่อน
อืม บ่ได้ไปมือไปมือบ่ว่าซั่นซะ
ไปแล้วมันแหละ
อ๋อมันว่าไปแล้วมันแดดแน่มื้อนี้มัน
อืม
แม่
กับมันบ่ลมเนาะ
แม่น
อ
กับมันบ่ลมพี่น้อง
ฮ้อนื
ม
พี่น้อง
มันบ่ลมมันฮ้อน
นี่แต่ว่าสู้ต่อไปฮะ
แม่น
หาไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยแนวอยู่ในกินมันนอกของหน้าเฮา
กิน แม่น กินของท้องท้องไห่ท้องนากินกระปูนาขาเค
ให้ โดย นี่
ปูนาคาเป๋
อืม อาหารรูบ่มีมีแต่กระปูนา
อ่ะระวังมันกัดนะครับ
น้องหนิงเฮ็ดต่อได้เด้อนี่น่ะ
อืม เฮโดน้องหนิงเจ้าเช็ด
แม่นลงมือต่อ ใช่
หนึ่งเข่าอยู่
โอ
อ๋อ
้
ยังนึ่งข้าวอยู่
ไปไปไปปิ้นตรวจเข้าไปไฟไหม้หม้อแล้วบ่จักไปตรวจเบิ่งอยู่นั่นน่ะ
อืม อืม
ตรวจเบิ่งหวดเข่าป่ะ
ใส่ใส่ไข่ให้เบิ่งดูฮะ โอ้กำลังพี่น้อง
การ เป็นหนึ่งข้าวแบบเอา
อายต้นทวนขึ้นหน่อยนึง
ข้าวเย็นปกทั้งเทิงเนี่ยจังหน่อยเนาะพี่น้องข้าวมันเดือ
แม่น
แม่น
อืม
ข้าวมันเหลือกินป่ะ
เพิ่นหนึ่งลายเนี่ยนะเพราะว่าบ่อยๆจะอยู่กินนะ
เนาะ
โอ้บ่บ่อย
มาแล้วมาได้อยู่กินแหละให้พอแผ่น้อยกับตู้ยังอยู่กิน <laughs> เอ้า
โอ้เบรกดี
อยู่บ่ได้หรอกคืออัน พอแผกกับตูเวียงนัดผู้สาวจำหน่อยไว้ได้ทางนอกผู้
บ่
แม่นเนาะ
เอา
แม่นบ่พอแพทย์
อยู่บ่ได้
แม่น
โอ
สู้บ่ได้
้อันนี้ก็อยู่บ่ได้แล้วอันนี้สิมึงอะไรนัดเมียไว้คือกัน
<laughs> เออ
เออเจ้าพี่น้อง
ทำน้องเดียวกันตัวบอย
เนาะ
จะออนยังไงจะออนเด่นพี่น้องแน่เป็นงาเดียวนี่นะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แน่เป็นงาเดียวของนุ่มน่ะแน่
เอ้า ต่างเป็นแค่นี้พี่น้อง
เป็นงาเดียว
นี่นะ
แบบนี้บ่น้องหนิงว่าอยากขออยู่ผู้เดียวทำบ่ได้ก็ไม่จะเด็ดเพิ่นว่า
บ่
เออปุ๊บ
มา
แบบนี้แหละคือของนุ่มนี่แหละ
อยู่บ่
เอาคือมังยมนี่
แม่นแต่บางยุ่มเป็นงาเดียว
ป้า
อ๋อแต่มันยมยังเป็นงาเดียวเพิ่นว่า
ลกแล้วบาง
ข้าคนกันยังมักภายเดียวติ
ขออยู่ผู้เดียว น้องหนิงมาคิดว่าน้องหนิงมาคนชายเดียวพี่น้อง
อืม
ไม่ว่าแต่ละมื้อนี่เฮาหนึ่งนี่บ่
แม่น
ถ้ามันล้มได้ฉันน้องหนิงล้มกูปุ่ม
เริ่มจากหนึ่งนี่แหละ
ขังเอาเนาะ
แม่น
อ๋อบ่ได้ใช้ถ่านบ่น้อง
อืม
บ่ได้ใช่
ไปหาอยู่ใช่พื้น
แดดร้อนนี่แหละ
อื
อยู่ป่าอยู่ร้อนนี่แหละ
ม
อยู่ดอนอยู่ป่าอยู่ดอน ถ้าบ่บ่อยากไปน้ำมือหน้ากะมาน้องหนิงสิพาไป
อืม
ไปแบกพื้นช่อย
อืม มาแล้วพี่น้องเอ้ย
น่า
คือว่าเป็น
บ่ธรรมดา
วิถีชีวิตเนาะ
วิถีชีวิตบ้านเฮา
เป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆ
วิถีชีวิตบ้านไร่บ้านนาพี่น้องเอ้ย
โอ้คุณเอทางนั้นก็ได้ ตัดของไม้ปองปังอยู่
โอ้
โอ้บ่ธรรมดา
ที่ว่า ในมื้อนี้
ธรรมดาที่ไหน
เพิ่นรอกดเขาเพิ่นชุกเนาะเพิ่นสิต้มปูต้มอีปูคนเพิ่นว่าเนาะ
นานได้หลายนาทีได้อสิ
น้อง
พ่อบอยผลมุดนี่
จีกระปู
อืมจีปูจีปูจีปู
อืม
เอ้า ชุบเลย
นี่ จีแบบบ้านๆเฮาพี่น้องเอ้ย
เพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปใช้ไปใช้นะฮดหมากแตงบ่
แม่นตักน้ำมันแต่งกัน
ฮดยำคำ
อ๋อ
ยามค่ำมันเป็นใจมันแหลดมันฮ้อน
อ
อืมืบ่ฮดก็บ่ได้บ่มื้ออื่นยังฮด
ม
ได้ได้ใส่ปุ๋ยไว้เลย
บ่
อืมต้องฮด
อ๋อ
ฮดยำคำ
ว่าเพิ่นใส่ปุ๋ยจำพ้อมมันหมักแตงเพิ่นจะงามเนาะ
แม่น
อืม
มีเคล็ดลับ
อ๋อ
อืม มีเคล็ดลับ
ของของเจ้าก็ใส่ปุ๋ยคือกันบ่
ไปคุยหมักแตงพี่น้องเลยเนาะ
อืม
ใส่คือกันพี่น้องเอ้ย
จะพูดมักเต้ามักแตง
แบบคิดว่าสิโทรเด่นนำอ้ายเพิ่นบ่ว่าหยัง
อยากซื้อแต่บ่กล้า
แต่โทรอยู่ห่างบ่กล้า
แม่
คือสิบกล้าแล้วน้องน้องหนิงเนาะ
อยากโทรแต่บ่กล้า
เป็นหยังจังบ่กล้าน้องนี่
อืม
เป็นหยังบ่กล้า
บ่กล้าเนาะ แบบว่า เจ้าอยากให้อ้ายเพิ่นโทรมาหาเจ้าก่อนบ่
ก็อยากให้เพิ่นโทรมาอยู่
อ๋อ
ก็อยากอยู่เนาะ
อยากให้เพิ่นโทรมาอยู่
อยากให้โทรอยู่มาอยู่
อืม
แม่นก็น้องหนิงก็ยัง ความรู้สึกก็ยังเหมือนเดิมเนาะคือเก่าแม่นบ่
คือเก่า
อืมเก่า
โอ้
เก่าบ่เคยเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ว่านั่นครับแต่ว่าย้อนความแบบเฮาเว้าแล้วมันบ่เข้าใจกันแน่เนอนบ่บ่
อืม
อืม
เขา เข้าใจกันนะครับ เพิ่นอยากให้มีอัน เพิ่นบัดอยากให้ชัดเจนอยากให้มีน้ำหนักอ่า
อืม
แม่น
มีเหตุผล
ชัดเจนอยู่บ่น้องหนิงสิชัดเจนบ่ อืมเว้าเราหน่อยหนึ่งแล้วยิ้มเลยพี่น้องเว้าให้เราหน่อยหนึ่งแล้วก็แล้วยิ้มแล้วก็ถ่ายรูปบัดนี้
เอาดีดีได้เนาะเรามาเฮามามื้อนี้อยากมีรอยยิ้มแน่เนาะ
อืม
แม
แม่น่
ใครก็นั่งเฮ็ดโตโชว์เฮ็ดคอตกคอเตยอยู่มันก็บ่คักได้เนาะ
น แม่น
แม่น
อ่า
นางเซาโตโซอันนี้
เฮ็ดคือเพลงนี่บ่
แม่นแม่น
อ๋อ เราก็ต้องแบบว่า เออ มันก็เป็นธรรมดาแหละเรื่องแบบว่าของคนแบบว่า
เป็นธรรมดา
มีผิดหวังแล้วก็สมหวังเนี่ยคนเนาะ
แม่น
แม่นแม่นแม่น
เป็นธรรมดา มีแต่ว่า อ่า
โอ้พอ
สู้ต่อไปแน่เนาะอืม
เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ว่าทางน้องเพิ่นก็เฮา
แพทย์ก็สิกลับแล้วคำเด้อพี่น้องไอ้บ้านนี้เนาะ
ถามแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
แม่นแม่นแม่น
ถามเพิ่นแล้วว่าอัน
สิกลับแล้วแหละค่อยค่ำลงแรงแหละ
เรื่อง อัน
แม
แนว่ใดก็เพิ่นก็เออ
น
สิบ่ขออยากอัน คบกับไผเพิ่นว่าเนาะ
อืมแม่นแม่น
อืม
เอาไอ้สิกลับก่อนเด้อน้องหนิงเด้อเด้อตัวเวียงเด้อ
โดย
แม่นแม่น
เลยเลย
จังไดก็น้องหนิงบ่กลับเมื่อเฮือนบ่นี่
กลับคือกัน
เมื่อ
เมื่อบ่
โดยหนึ่งข้าวชุกพุ่นแหละ
อืม
โอ
ให้เขาไปกิน้แล้ว
หนึ่งเข่าสุพุ้น
อ๋อกินข้าวกินหยังอยู่หน้าพี่
แม่น
โอ
อื้ม
อ๋อ
กระซันกับทีมงานเนาะสิเมื่อก่อนเนาะ
แม่
แม่นแม่น
โดยเอ้าสบายดีน้องล่ะ
กินข้าวกินหยังอยู่หน้า
สบายดี
สบายด
เราสบาย
ี
โดย
ดีเนาะอ่า กินข้าวกินน้ำอยู่หน้าเนาะ
นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะสวน ผู้ทางอายเพิ่นก็หดพักอยู่จวกจวก
ก่อนเลยพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็
ก็ห้ามบ่ได้ไปเบิ่งมันไกลแน่นอนหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะ โดยคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องก็จะขอเพียงจบคลิปเพียงเท่านี้กับคำว่าสวัสดีและสบายด
มื้อนี้ก็บ่ แรงพี่น้อง มารีวิว บรรยากาศ หน้าหรือว่าหน้าของน้อง
ี